จังหวัดพะเยาและจังหวัดน่าน เป็นจังหวัดที่ผมโคตรจะหลงใหลความเป็นธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาติที่นี่ วัฒนธรรมประเพณีและผู้คนที่จังหวัดแห่งนี้ และผมมีความเชื่อว่า สถานที่แห่งนี้ เป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคนที่ใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเราจะเดินทางมาเที่ยวที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่มีชื่อว่า ภูลังกา หมู่บ้านสปัน ถนนหมายเลขสาม ใครที่มาเที่ยวจังหวัดน่าน คุณจะเหมือนโดนมนต์สะกด ให้คุณจะต้องกลับมาเที่ยวจังหวัดแห่งนี้อีก ขอบอกเลยว่ามาที่จังหวัดน่านไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ออกเดินทางไปกับ Ride Photography กัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Photography นะครับ อี พี นี้เราจะพาคุณ road trip ขี่มอไซค์ไปเที่ยวสองจังหวัดในภาคเหนือ นั่นก็คือจังหวัดพะเยาและจังหวัดน่าน การเดินทางของเราในครั้งนี้ เราจะเดินทางกัน สี่วันสามคืน และในคืนแรกเราจะพาคุณไปพักกันที่ภูลังกาบ้านสวนรีสอร์ท และคืนถัดไปเราจะพาคุณไปที่หมู่บ้านสปัน คืนที่สามเราจะพาคุณไปพักที่วิวกิ่วม่วง สามร้อยหกสิบ องศา ออกเดินทางไปพร้อมกับเราครับ แล้วมาดูว่าสถานที่แต่ละจุดที่เราจะพาคุณไปเนี่ยสวยงามมากแค่ไหน เราใช้เวลาในการเดินทางกว่า สิบสาม ชั่วโมง เราเดินทางมาถึงภูลังกาบ้านสวนรีสอร์ท ภูลังกาบ้านสวนรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่เราสามารถมองเห็นวิวผาช้างน้อยได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ และอยู่ใกล้มากด้วย แสงที่ภูลังกาวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากเลย มื้อเย็นของเราก็เป็นหมูกระทะ เป็นอาหารยอดนิยม เวลาที่เราขึ้นมาเที่ยวภาคเหนือในยามอากาศหนาวๆ เราร่วมสังสรรค์กับเพื่อนสมาชิกบิ๊กไบค์กันอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาคุณไปชมพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ชมทะเลหมอกกันที่ Magic Mountain สวัสดีเช้าของการเดินทางในวันที่สอง เช้านี้เรานั่งกันอยู่ที่ Magic Mountain ร้านกาแฟชื่อดังที่ภูลังกาทะเลหมอกยามเช้าวันนี้ถึงแม้ว่าทะเลหมอกจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็มีพอให้เราเห็นที่สำคัญ แสงทไวไลท์ยามเช้าที่พระอาทิตย์สาดส่องสะท้อนกับก้อนเมฆ บอกเลยว่าโคตรสวยเลยคุณ ผมไปเที่ยวหลายๆที่ผมยังไม่เคยเห็นสถานที่ที่ไหนที่มันสวยขนาดนี้ ขอบอกเลยว่าทริปนี้แฮปปี้โคตรจะคุ้มเลยกับ แปดร้อย กิโลเมตรที่เราขี่มอไซค์มากัน และทั้งหมดที่คุณเห็นนะครับก็เป็นวิวจาก Magic Mountain ร้านกาแฟที่ภูลังกานะครับเช้านี้เราใช้เวลาอยู่น่าจะร่วม สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะสองชั่วโมงเห็นจะได้เนาะในการเก็บภาพต้องบอกว่าใครที่จะมาดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นน่ะคุณต้องมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะเพราะว่า แต่ร้านจริงๆอ่ะเขาเปิดหกโมง แต่พอเปิดปุ๊บเนี่ยทุกคนก็แห่กันเข้าไปแล้ววิวถ่ายภาพเนี่ยคนก็จะค่อนข้างแน่นเหมือนกัน ก็ต้องใช้เวลาในการถ่ายภาพเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ต้องแย่งกันถ่าย ไปเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันที่รีสอร์ทแล้วก็น่าจะได้เดินทางกันไปต่อที่สปันนะครับ นอกจากวิวที่ Magic Mountain ที่ทำให้เราว้าวมากกลับมาที่รีสอร์ทจุดจุดนี้ก็สามารถมองเห็นวิวผาช้างน้อยได้สวยงามเช่นกัน ขอบอกเลยว่าวิวมุมนี้ทำให้ผมประทับใจอย่างมาก จุดถัดไปที่เราจะพาคุณไปเช็คอินนั่นก็คือจุดถ่ายภาพถ้ำหลวงสะเกินขอบอกเลยว่าณจุดจุดนี้ละเป็นจุดที่ทำให้ผมตัดสินใจในการเดินทางมาเที่ยวภูลังกา ความสวยงามของมันนะครับเกินคำบรรยายจริงๆอยากให้คุณได้มาเห็นกับตาจริงๆว่ามันสวยงามแค่ไหน และภาพถ่ายสวยๆเหล่านี้ขอยกเครดิตให้ครูอุหนึ่งในสมาชิกบิ๊กไบค์ของเราถ่ายภาพได้สวยงามมาก สำหรับจุดเช็คอินจุดถัดไปเราจะพาคุณไปเช็คอินกันที่ถนนลอยฟ้าจุดที่หนึ่งของการเดินทางของเรานะครับซึ่งอยู่ระหว่างเส้นทางอำเภอสองแควไปยังอำเภอปัวแต่ขอบอกว่าจุดจุดนี้เนี่ยถ้าเราขี่มอไซค์มาเราจะมองไม่เห็นว่ามันเป็นถนนลอยฟ้านะครับยกเว้นว่าคุณจะเอาโดรนขึ้นบินจะได้เห็นภาพมุมสูง และนี่ก็เป็นถนนลอยฟ้าหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดเป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายที่เราปักหมุดในการเดินทางของทริปนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าวิวที่เห็นจากภาพมุมสูงค่อนข้างสวยงามมาก ถือว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมาเจ็ดร้อยกว่ากิโลของเรานะครับ ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางต่อกันแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่อำเภอปัวเนาะไปหาร้านกาแฟอร่อยๆทานกันต้องบอกว่าที่อำเภอปัวนี่มีร้านกาแฟค่อนข้างหลากหลายร้านมากแต่วันนี้เราจะพาคุณไปที่นาเขาเราน่าน หน้าเขาเราน่านก็เป็นร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่อยู่ในอำเภอปัว สามารถมองเห็นยอดดอยภูคาได้อย่างสวยงามเลยนะครับ จากนั้นเราออกเดินทางต่อกันครับ เราจะไปทานมื้อเที่ยงกันที่บ่อเกลือ เส้นทางที่เราใช้เราจะใช้เส้นทางปัวบ่อเกลือ โดยที่เราจะผ่านดอยภูคา และที่สำคัญณจุดๆนี้ก็คือ ถนนลอยฟ้ายอดดอยภูคา หนึ่งสองห้าหก เป็นถนนลอยฟ้าจุดที่สองที่เราจะพาคุณมาชม การขับขี่บนถนนเส้นนี้นะครับ เราไม่ต้องใช้ความเร็ว ขี่ชมวิวไปเรื่อยๆ ขี่แบบชิลๆ และบางช่วงคุณก็จะได้ขี่มอไซค์ทะลุสายหมอก ขอบอกว่าจังหวะนี้โคตรฟินเลยคุณ สนุกและมีความสุขมากเลย อยากให้เพื่อนๆมาลองขี่มอไซค์มาผ่านจุดๆนี้นะ ฟินมาก มื้อเที่ยงของเราเรามาฝากท้องกันที่ร้านหัวสะพาน ตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือ ร้านอาหารแห่งนี้จะอยู่ติดริมแม่น้ำมาง ร้านแห่งนี้ใครจะมากินแนะนำว่าควรจะจองและสั่งอาหารไว้ล่วงหน้านะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะอารมณ์เสียนั่งรออาหารเป็นชั่วโมง หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ เราก็เดินทางต่อไปที่หมู่บ้านสปัน เราเดินทางมาถึงบ้านสปันตอนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา รีสอร์ทที่เราพักก็มีชื่อว่าเขาดาวโฮมสเตย์ เป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำว้าภายในหมู่บ้านสปัน แต่วิวและแสงยามเย็นที่หมู่บ้านสปันบอกเลยว่าสวยมาก และยิ่งมีวิวภูเขาสลับซับซ้อนกันไปเนี่ย โคตรสวยเลยคุณ อยากให้คุณมันได้มาเห็นกับตาตัวเอง อยากให้คุณได้มาสัมผัส หมู่บ้านสปันในวันนี้ที่ผมมานี่ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรเพราะว่า คนค่อนข้างเยอะมาก วันนี้เป็นวันหยุดยาวด้วยเนาะทุกคนก็น่าจะแห่มากันที่หมู่บ้านสปัน ความสงบที่ผมเคยคิดในหัวเนี่ย เรียกว่ากลายเป็นความครื้นเครงกันขึ้นมาเลยทีเดียว และบรรยากาศยามเย็นเราก็มีการสังสรรค์กันอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน
สวัสดีตอนเช้าของการเดินทางในวันที่สามครับเช้านี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านสปัน และตอนนี้นะครับเวลาก็ประมาณหกโมงเช้าแล้ว คุณดูบรรยากาศรอบๆนี้นะครับ เต็มไปด้วยหมอก บรรยากาศสวยงามมากครับตอนเช้าอุณหภูมินี้ผมว่าน่าจะลดต่ำกว่า อ่าสิบเก้าองศาแล้วเนาะเพราะเมื่อคืนก่อนนอนเนี่ยก็สิบเก้าองศา ไม่รู้ว่าตอนเช้านี้มันจะเป็นกี่องศานะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณดูบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านสปันในยามเช้านะครับปลายฝนต้นหนาว อากาศต้องบอกว่าหนาวมากครับวันนี้ บรรยากาศคุณคุณดูสิ มันสวยงามมากเลยครับสวยงามมากเลย มันคุ้มค่ากับการเดินทางมาที่นี่ของเรานะครับเดินทางมากว่าแปดร้อยกิโลและก็ต้องตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะมาชมบรรยากาศอย่างนี้ อย่างที่หาไม่ได้ในเมืองหลวงนะครับ ไม่ว่าเราจะถ่ายรูปมุมไหนของหมู่บ้านสปันในยามเช้า บอกเลยว่าสวยมากสวยทุกมุมด้วย เช้านี้เราพาคุณขึ้นมากินกาแฟที่ร้านหยุดเวลาคาเฟ่ เป็นร้านกาแฟที่ชื่อดังที่สุดในหมู่บ้านสปันนะ ใครที่มาถึงหมู่บ้านสปันจะต้องขึ้นมาชิมกาแฟที่นี่ และชมวิวสวยๆจากจุดชมวิวของร้านได้เลย แต่วันนี้เราค่อนข้างจะเสียดายตรงที่ว่า เราขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ย หมอกยัง ปกคลุมทั่วพื้นที่ทำให้เราไม่สามารถเห็นวิวทุ่งนาข้างล่างได้นะ เราออกเดินทางจากหมู่บ้านสะปันเพื่อที่จะไปยังวิวกิ่วม่วง สามร้อยหกสิบ องศา ในระหว่างทางที่เราผ่านนะครับเราจะใช้เส้นทาง หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง และจุดจุดนี้ก็คือถนนลอยฟ้าแห่งที่สามของจังหวัดน่าน ที่เราจะพาคุณมาชม ที่เราจะพาคุณมาพิชิต และถนนเส้นนี้เองก็เป็นถนนที่เราจะไปถนนหมายเลขสามด้วย
ตอนนี้เรายืนอยู่บนถนนลอยฟ้าหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดนะครับเป็นถนนลอยฟ้าแห่งที่สามของจังหวัดน่านของจังหวัดน่านที่เราเข้ามาเก็บนะ หลังจากที่เราไปนู่นน่ะหนึ่งหนึ่งสี่แปดแล้วก็ถนนบนดอยภูคาแล้วก็นี่อีกจุดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดจุดเดียวกับที่เราจะเดินทางไปถนนหมายเลขสาม เดี๋ยวเราออกเดินทางไปด้วยกันว่า วันนี้เราจะได้ถ่ายรูปถนนหมายเลขสามหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดยาวคนน่าจะเยอะเนาะแต่ป่ะไหนๆเราก็มาแล้วเราต้องถ่ายรูปให้ได้แล้วนะ
ผมใช้เวลาเดินทางมาไม่นานจากถนนลอยฟ้ามาจนถึงถนนหมายเลขสาม ถนนที่เป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคน แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยคนค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษเพราะเป็นวันหยุดยาว แต่ดูเหมือนฟ้าฝนจะเล่นตลกกับผม ยังไม่ทันได้จอดรถเลยฝนก็กระหน่ำลงมา ทำให้ภาพถ่ายที่ผมเคยคาดหวังว่า ผมจะมีภาพถ่ายสวยๆเหมือนกับใครหลายๆคนที่มาที่นี่ คิดว่าผมคงต้องกลับมาถนนหมายเลขสามอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้เพื่อมาถ่ายภาพณจุดนี้ให้ได้ ความจริงถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งไม่ได้มีแค่ถนนหมายเลขสามอย่างเดียวนะครับ ยังมีจุดจุดอื่นด้วยอย่างที่เราเซอร์ไพรส์ก็คือเรามาเจอจุดจุดนี้ ผมเรียกว่าเป็นถนนตัวยูแล้วกันไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกันเนาะ แต่ว่ามันค่อนข้างสวยมากเดี๋ยวผมให้ดูรูปเลย สำหรับจุดชมวิวถนนตัวยูแห่งนี้นะครับมีจุดจอดรถให้เราจอดได้อย่างปลอดภัยและก็ไม่อันตรายด้วยเราสามารถเดินลงจากรถแล้วก็มาถ่ายรูปหามุมสวยๆถ่ายรูปจากจุดๆนี้ได้เลย ผมใช้เวลาในการถ่ายภาพสักพักใหญ่ๆเลยจากนั้นเราก็เลยเดินทางต่อกันไปที่ วิวกิ่วม่วง สามร้อยหกสิบ องศาซึ่งอยู่ไม่ห่างจากจุดถนนที่เป็นตัวยูแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกิ่วม่วง สามร้อยหกสิบ องศาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ข้างหลังนี้เราก็คือเต็นท์กระโจมที่พักของเราในคืนนี้นะครับ สาเหตุที่รีสอร์ทแห่งนี้ชื่อว่า สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นเพราะนี่เลย
รีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ เราสามารถมองเห็นวิวได้ทั่วเลย ได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เห็นทั้งวิวหมู่บ้านกิ่วม่วง เห็นทั้งวิวยอดดอยภูคา
และนี่ก็คือที่นอนของเรา อือหือ นี่ครับภายในเต็นท์กระโจม ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืน แต่ว่าห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะ เอ่อ ยังสะอาดอยู่ เรายังไม่ได้ขนของเข้าเนาะ เดี๋ยวขนของเข้าไปก็รกทันที นี่แล้วมีเก้าอี้ให้ด้วยครับ อือหือ มีพัดลมใหญ่ๆให้สองตัว เห็นบอกว่ากลางวันเนี่ยมันจะร้อน แต่ตอนนี้ก็ยังโอเคนะ แล้วก็เขาบอกกลางคืนมันจะหนาวเนาะ ว้าว สวยๆ
สำหรับอาหารมื้อเย็นของเราในวันนี้นะครับ ก็คือชาบู ซึ่งชาบูเซตอาหารเย็นนี้ได้ถูกรวมในราคาห้องพักเต็นท์กระโจมของเรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้เราไม่ต้องจ่าย เรากินได้เต็มที่เลย คืนนี้กินให้อิ่มแล้วเราจะเข้านอน พรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูทะเลหมอกและพระอาทิตย์ยามเช้ากัน ที่วิวกิ่วม่วง สามร้อยหกสิบ องศา สวัสดียามเช้าของการเดินทางวันที่สี่ที่วิวกิ่วม่วง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ และนี่ก็คือภาพยามเช้าที่วิวกิ่วม่วง สวยงามมากเลยครับ คุ้มค่ามากกับการเดินทางมาพักที่นี่ เรียกว่าทริปน่านของเราในวันนี้ ว้าวทุกๆจุด ทุกๆคืน ทุกๆเช้าที่เราตื่นมาเลยนะ ขอบอกเลยว่าวิวที่ผมเห็นตรงหน้าเนี่ยเกินคาดกับสิ่งที่ผมคาดหวังไว้มาก ผมไม่คิดว่า วิวกิ่วม่วงสามร้อยหกสิบองศาจะมีทะเลหมอกที่สวยงามให้ผมเห็นได้ขนาดนี้ ไม่ผิดหวังจริงๆที่ผมเดินทางมาที่นี่
ตอนนี้นะครับคงได้เวลาที่เราจะต้องไปกันแล้วเดินทางออกจากกิ่วม่วงสามร้อยหกสิบองศา น่าจะเป็นที่พักสุดท้ายนะที่เราพักแล้วหลังจากนี้เราก็จะเดินทางตรงกลับเข้ากรุงเทพมหานครเลย ทั้งหมดที่ผ่านมาก็ทริปของเราสี่วันสามคืนที่จังหวัดพะเยาแล้วก็น่านเนาะก็จบลงแล้ว แต่ก่อนที่จะลากันไปนะเดี๋ยว ข้างล่างเนี่ยจะมีร้านกาแฟชื่อดังหน่อยของกิ่วม่วงเดี๋ยวเราพาคุณเข้าไปชิมก่อน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคงจะต้องปิดคลิปกันที่นี่เนาะ สำหรับกิ่วม่วงสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่ถือว่า เอ่อ น่าอยู่นะครับมาอยู่เต็นท์กระโจมนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยแล้วก็ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ก็ happy สำหรับที่นี่แล้วก็วิวตื่นเช้ามาเนี่ยคุณจะเห็นทะเลหมอก แล้วก็วิวทิวทัศน์ไม่แน่ใจว่าวิวที่ผมเห็นข้างหลังเนี่ยมันคือวิวอะไรนะ ไม่รู้เป็นยอดของยอดดอยภูคาหรือเปล่านะครับ ท่านที่รู้ก็มาคอมเมนต์หน่อยเนาะ
ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่ร้านกิ่วม่วงฮิลคอฟฟี่นะครับอยู่ใกล้ๆกับกิ่วม่วงสามร้อยหกสิบองศา แต่ก็เรื่องร้านกาแฟเนี่ยจริงๆผมได้ยินที่นี่ก่อนนะผมก็เลยอยากจะมาชิมกาแฟที่นี่ว่ามันอร่อยแค่ไหน ไหนๆเราก็มาถึงกิ่วม่วงแล้วก็ต้องแวะซะหน่อยนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับ ต้องบอกว่าวิวที่นี่เนี่ยค่อนข้าง สวย สวยมาก เหมาะกับการมาพักผ่อนด้วยจริงๆเหมาะกับการมาพักรีแลกซ์นะมาชาร์จแบตพลังงานก่อนที่เราจะเดินทาง ต่อแล้วก็ เริ่มงานใหม่กัน
ก็น่าจะจบ อี พี น่านพะเยากันที่นี่เนาะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับอ๋อแต่ก่อนไปอย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Ride Photography อย่าลืมกด อ่า Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ